สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เพจ RuneStone ค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ เป็นเพจที่มีให้บูชาเครื่องรางสายขาวของแท้จากทางวัด 100% ทุกองค์ผ่านพิธีปลุกเสกจากทางวัดเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ วันนี้ topic ของเราชื่อว่า
คุณคือพญานาคหนีมาเกิดไหม
ใช่ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นความเชื่อ
ส่วนบุคคล
ส่วนบุคคลนะ
เป็นพลังงานโดยรวมด้วยนะ
แล้วเราก็ถือว่าเรามาเขาเรียกว่าอะไรเหมือนมาฟังนิทานกันสนุกๆดีกว่านะคะ มาทำการเลือกกองไพ่กันนะคะ วันนี้อัญเชิญบารมีขององค์พ่อปู่ศรีสุโธนาคราชนะคะเพราะว่าเราจะพูดถึงในเรื่องของพญานาคนะ
ได้ เอาโอเคใช่ ถูกต้องค่ะ
มาบากองไพ่กองที่หนึ่งแล้วนะ
เหรียญนาคบาศนะคะ
องค์
อันนี้เป็นเนื้อสีเงินสีขาวนะคะ
เงินสวยมาก
ตรงกลางเป็นพลอยสีแดง
แจ่มมาก อ่ะให้เห็นอย่างนี้เลย
เชื่อกันว่า
อุ้ยสวยอ่ะ
บ่วงนาคบาศจะป้องกันอันตรายจากสิ่งที่คุณมองไม่เห็น พวกคุณไสยมนต์ดำ เสริมโชคลาภความเจริญรุ่งเรือง เสริมอำนาจบารมีที่สำคัญคือกินมีกินมีใช้ไม่รู้จักจบ
นี้เลย นี้เลย
ใช่สวยงามมากๆใช
แบบสวยมากแล้วขับผิวมากนะคะ
่
คนผิว cool tone ก็ใส่ได้ warm tone ก็ใส่ดีมากนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเค นี่
สวยงามมากๆองค์นี้นะคะ
แล้วแบบว่าเบาด้วยเบาด้วยนะคะส่วนกองไพ่กองที่2ค่ะ
ถูกต้อง องค์พระพิฆเนศรุ่นเปิดขุมทรัพย์นะคะ อันนี้เป็นเนื้อทองเหลืองชุบเงินขุดเงานะ เป็นงานจิวเวลรี่นะคะ ท่านก็เป็นเทพแห่งความสำเร็จ เทพแห่งปัญญาขอพรให้สมหวังในสิ่งที่เป็นกุศลทุกประการนะ
แล้วพระพิฆเนศนะคะ ก็ได้รับการรับรองจากครูบาอาจารย์นะคะว่าท่านมีอยู่จริง
ใช่
นะคะ
อธิษฐานจิตปลุกเสกครูบาชัยยาปฐพีนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะ ตั้งมั่นในสมาธิทำจิตนิ่งๆสบายๆ ดูซิว่าเราชอบเครื่องรางองค์ใด กองไพ่กองนั้นก็จะเป็นของคุณค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกกองไพ่กองที่1นะคะ หรือว่าเครื่องรางที่คุณเลือกก็คือ
เหรียญนาคบาศนะคะ เป็นเนื้อสีขาวนะ ตรงกลางเป็นพลอยสีแดง
สวยมาก
นะคะ อธิษฐานจิตปลุกเสกจากทางวัดเรียบร้อยแล้วนะ
ใช่ค่ะ โอ้โห แบบ สวย
มีกินมีใช้ไม่รู้จักจบจากสิ้นนะคะปกป้องคุ้มครอง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
บ่วงนาคบาศก็เชื่อมกับองค์พันบุญ
อ่า
ที่องค์พันบุญไปขอยืมมา
อ่าฮะ
แล้วไปจับนางกินนารีนี่แหละ
ใช่ ใช่เลย ใช่เลย นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวให้ ทำการเปิดไพ่กันก่อน
ใช่ค่ะ
นะคะ ขออัญเชิญบารมีของ พ่อปู่ศรีสุโธนาคราชนะคะ
พ่อปู่ศรีสุโธ
ขอให้ไพ่มาแม่นยำเราตาเห็นค่ะ
คุณคือพญานาคหนีมาเกิดไหม
เดี๋ยวเปิดดูสภาวะของคุณกันก่อนนะคะเพื่อได้มั่นใจว่าอันนี้กองของคุณหรือเปล่านะ 5ใบนะคะไม่มีความบังเอิญนะการที่คุณมาเลือกกองนี้การที่คุณมาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง เป็นพลังงานโดยรวมนะ
ใช่ค่ะสภาวะของคุณตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะใบแรกนะคะมันมีเรื่องวุ่นวายยุ่งเหยิงต้องจัดการ5 ไม้เท้าขึ้นนะคะ
อืม
ใบที่2นะคุณได้ไพ่ว้าว Queen of Pentacles มีในเรื่องของการเงินที่ค่อนข้างเยอะอยู่
อืม
ในตัวนะคะอาจจะมีแบบเรื่องวุ่นวายสับสนเกี่ยวข้องกับการเงินการทองการงานนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ใบต่อมานะคะ1ไม้เท้าอุ้ยโดดเด่นเรื่องงานืมากเลยอ่ะ
อ ม
นะคะวุ่นวายแต่ได้เงินก็โอเคนะ
ใช่
วุ่นวายจัดการแต่ได้เงินก็เยี่ยมมากเลยเหนื่อยหน่อยแต่ได้เงินก็ก้อนโอ้โหคุ้ม
โอเค
นะคะ ส่วนใบต่อมานะคะได้6ไม้เท้านะคะอุ้ยงานเด่นงานเด่นเงินเด่นแล้วก็ใบสุดท้ายท้ายสุดนะคะคุณได้ไพ่2ถ้วยความรักความเมตตานะคะความรักก็ดีการงานก็รุ่งอาจจะมีเรื่องยุ่งวุ่นวายให้เราต้องจัดการนิดนึงหรือว่าถ้าจะไม่ใช่เรื่องของการงานจะเป็นเรื่องอะไรที่มันรอบตัวเนี่ยมันก็สามารถที่จะมันวุ่นวายก็จริงนะแต่มันจบดีมันเหมือนกับว่าเราจะได้ไปในเจออะไรที่มันดีกว่าเดิมอะไรประมาณนี้นะคะ
อืม อืม
ถ้าเกิดคุณฟังแล้วคุณรู้สึกว่ามันคลิกมันใช่อ่ะโอเคกองนี้แล้วไปฟังกัน คำตอบก็จะอยู่ในไพ่5ใบนี้แล้วนะคะว่าคุณเนี่ยหนีมาเกิดเป็นมนุษย์หรือไม่แต่ก่อนอื่น CJ ขอเล่าเป็นนิทานฟังแบบนิทานนะ เมื่อนานมาแล้วนะเมื่อนานมาแล้วก็คืออดีตชาติของคุณนั่นแหละ
อืม อืม
นะคะคุณเป็นพญานาค ที่ เหมือนรู้สึกว่าจะเป็นผู้หญิงละกันนะคะมีหน้าที่ในเรื่องของการปกป้องแหล่งน้ำปกป้องธรรมชาติแล้วก็เฝ้าระวังเขตแดนอย่างเงี้ยนะคะเป็นพญานาคที่ค่อนข้างมีจิตใจที่เมตตาอ่อนโยนนะแล้วก็มีบารมีพอสมควรเรียกได้ว่า มีผู้คนเคารพอะ
อืม
นะคะหรือว่าอาจจะเป็นสายยานเคารพคุณอะไรประมาณนี้เนาะไม่ใช่พญานาคที่ธรรมดา นะแต่เมื่อ มันมีบางอย่างที่มันเกิดอยู่ในใจลึกๆว่าอะไรบางอย่างมันขาดหายไป
อืม
มันขาดหายไป คุณก็เลยต้องมาคิดละ ดังนั้นไพ่ใบแรกขึ้นมาคือ5ไม้เท้า5ไม้เท้าเนี่ยมันบ่งบอกถึงคำว่า มีความขัดแย้งในเรื่องของจิตวิญญาณของคุณ ก็เหมือนกับประมาณว่าอยู่มาวันนึงคุณรู้สึกว่าเอ้ยเราไม่อยากอยู่แค่ในตรงนี้แล้วอะนะคะมันเริ่มรู้สึกสั่นไหวมันเริ่มรู้สึกสั่นคลอนแล้วก็มีเสียงบางอย่างมาบอกกับเราว่า เธอจะต้องหาสิ่งที่หายไป หรืออาจจะมีเสียงบางคนที่เขาแบบเรียกคุณอะ เรียกให้คุณไปตามหา ดังนั้นคุณก็เกิดความลังเลใจว่าเอาไงดีนะ เราจะอยู่แบบนี้ต่อไป หรือว่าเราจะต้องไปตามหาสิ่งที่เขาเรียกร้องเรา
อืม
เราจะเลือกหน้าที่หรือเลือกหัวใจอะไรประมาณนั้นนะคะเนี่ยก็คือจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งที่อยู่ภายในจิตใจของคุณนะ พอต่อมาไพ่ราชินีเหรียญขึ้นมาก็คือว่า บ่งบอกถึงตัวตนของคุณที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นก็คือคุณน่ะ ไม่ใช่เป็นนาคที่เป็นสายนักรบแต่เป็นสาย รักษา
อืม
ยืนยัน confirm ขึ้นมา อีกระดับหนึ่งว่าคุณมีพลังในเรื่องของการปลอบโยนนะคะดูแลแล้วก็เติมเต็มหัวใจผู้อื่นดังนั้นในชาตินี้คุณอาจจะมีหน้าที่ในเรื่องของการ healing คนเนี่ยชัดเจนมากมีแต่คนเข้าหาคุณนะคะเพราะเขารู้สึกว่าคุณอบอุ่นและคุณก็รู้สึกว่าคุณมีหน้าที่ตรงนี้นะคะ
อืม
วันหนึ่งเนี่ยคุณก็เลยเลือกที่จะละทิ้งบทบาทความเป็นพญานาคตรงจุดนั้นเพื่อไปใช้ชีวิตแบบมนุษย์แล้วก็ตามหาใครบางคนที่เขาเรียกคุณตั้งแต่ชาตินั้นเนาะเพื่อกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้เป็นนิทานนะคะ
ใช่สุด
ใบต่อมาหนึ่งไม้เท้าเกิดขึ้นหนึ่งไม้เท้าก็คือการเริ่มต้นใหม่ในความเป็นมนุษย์ละเกิดมาละในชาตินี้ละนะคะ คุณรู้สึกว่า คือมันมีความทรงจำอะไรบางอย่างทำให้คุณต้องค้นหาแต่คุณจะเกิดมาในครอบครัวแบบคนธรรมดานะ
อืม
มีความธรรมดาไม่ได้รู้เลยว่าเราเป็นใครจนวันนี้จนเมื่อเวลามันผ่านไปขึ้นเรื่อยๆคุณรู้สึกว่าคุณต้องการค้นหาอะไรบางอย่างที่มันขาดหายไป คุณเลยมาเจอคลิปนี้
อืม
นะคะว่า คุณเริ่มรู้สึกแบบนี้นะเอาอย่างนี้นะ ทำไมเซนซิทีฟเกินไป ทำไมเรารู้จักคนมาก ลึกเกินไป
อืม
สัมผัสจิตใจเขาได้ง่ายเหลือเกินแล้วก็บางครั้งเราฝันถึงน้ำ ฝันถึงงูฝันถึงถ้ำฝันถึงเมืองที่มันไม่เคยเห็นอะ
อืม
นะคะ คลิปนี้เลยอยากจะมาแบบเหมือนก็บอกแนวทางละกันแต่ว่าอยากให้ใช้วิจารณญาณการรับชมนะ6ไม้เท้าเกิดขึ้นต่อมา มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าของเก่ากลับมาจิตวิญญาณเดิมของคุณกลับมาความทรงจำกลับมาคุณเริ่มรู้สึกว่าคุณไม่ธรรมดาละคุณเริ่มรู้สึกว่าคุณไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา คุณเริ่มที่จะรู้สึกถึงพลังของพญานาค ของอดีตของเรา
อืม
ถามว่าแล้วมันสำคัญอย่างไร มันเหมือนกับปลุกจิตวิญญาณในเรื่องของความเมตตาเกิดขึ้นน่ะ คุณมีหน้าที่ในเรื่องของการ healing คุณมีหน้าที่ในเรื่องของ การที่คุณจะต้องตามหาใครสักคนหนึ่ง หาสิ่งที่หายไป
อืม
นะคะ ทีนี้มันจะหาได้อย่างไรล่ะ คุณก็ต้องมานั่ง หาทางเองก็คือการภาวนาหรือการทำสมาธิ คุณจะมีออร่าที่พิเศษกว่าผู้อื่นนะคะ แล้วก็ ทำให้คนทั่วไปอันนี้คือสิ่งที่มันสามารถที่จะบ่งบอกได้ว่า มันจะเป็นคุณหรือเปล่าก็คือ คุณมีออร่าแห่งความปลอดภัย ก็คือคนจะชอบเข้าหาคุณ
อืม
ชอบเข้าหาคุณ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณสงสัยว่าคุณหนีมาเกิดหรือเปล่า มันเรียกว่าคาบเกี่ยวละกัน จะว่าหนีมันก็ไม่ใช่อ่ะ แต่เหมือนกับว่าคุณเลือกที่จะมามากกว่า เพราะพันธสัญญาบางอย่างกับใครบางคน นะคะและหน้าที่ที่มันสูงไปมากกว่านั้น นะคะ ส่วนใบต่อมา ใบสุดท้ายก็คือ2ถ้วย2ถ้วยก็คือคำสัญญาที่ยังไม่หมดอายุ
อืม
อยากจะบอกอย่างหนึ่งนะว่าเหตุผลลึกที่สุดนะที่คุณยอมมาเกิดอะแล้วละ ไอ อำนาจบารมีที่สูงส่งในชาติที่เป็นพญานาคอะ
อ่า
เพราะคุณรอใครบางคนอยู่หรือเปล่า อันนี้คุณต้องไปถามตัวเองนะคะ
ใช่
คุณ เขาก็เลยเหมือนกับ มาทวงอะว่าคุณจำคำมั่นสัญญานั้นไหม ซึ่งคำมั่นสัญญานั้นนะCJไม่สามารถบอกได้นะ อาจจะเป็นในเรื่องของการที่คุณจะต้องหลุดพ้นจาก วัฏจักร
อืม
เขาเรียกอะไรนะ
วัตตะ
วัฏสงสาร ที่จะต้องพาเขาไปด้วย
อืม อืม
นะคะ คุณจะรู้ดีที่สุด อันนี้คือการไกด์นะ
ใช่
คือการไกด์อ่ะ
ใช่
คุณไม่ใช่คนธรรมดา บอกได้คำเดียว คุณคือพญานาคที่เป็นสายเมตตา นะคะ คุณมีภารกิจ ในชาตินี้ก็คือ ฟังให้ดีนะ เยียวยาคนรอบข้าง หนึ่งนะ ปลดคำสัญญาเก่าที่ฝังไว้ในใจ นะคะ คุณต้องปลดนะ คุณต้องปลด คุณอาจจะจำได้หรืออาจจะจำไม่ได้ นะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือตามหาใครบางคนที่คุณรออยู่ 3อย่างนี้นะ หากว่าตอนนี้คุณยังไม่เจอเขาอะก็อย่าเพิ่งสิ้นหวังละกัน ไพ่ใบสุดท้ายบอกว่าเขาก็อาจกำลังตามหาคุณเช่นเดียวกัน
อืม
ตอนนี้ นะ ก็ไพ่บอกประมาณนี้อะค่ะนะคะ
ค่ะก็จบแล้วนะสำหรับกองไพ่กองที่1นะคะขอฝากเพื่อนๆฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งติดตาม Channel RuneStone ฝากกดแชร์เป็นธรรมทานนะคะแล้วก็ขอขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามทุกๆกำลังใจแล้วก็ทุกๆคอมเมนต์เลยนะถ้าใครสนใจอยากบูชาเครื่องรางหรือต้องการสอบถามข้อมูลทัก Inbox เพจ Facebook RuneStone ได้เลยนะมีแปะลิงก์เพจไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วค่ะ
เมื่อตามกันจนเจอนะ มีบางอย่างมาอยากให้บอกเพิ่มเติมนะคะ พวกคุณสองคนจะมีภารกิจร่วมกัน
อืม
ที่มันสูงก็คือการข้าม จบ
อืม
วัฏฏะนี้
ใช่
เหมือนไปด้วยกันอะเหมือนมันจะยิ่งเสริมกันอะเพราะว่าคุณอยู่คนเดียวบางทีคุณโดดเดี่ยวไง คุณยังไม่มีแรง support อะ
อืม
นะคะ CJ และเพื่อนก็ขอลาเพียงเท่านี้นะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกกองไพ่กองที่2นะคะ หรือว่าเครื่องรางที่คุณเลือกก็คือ
องค์พระพิฆเนศรุ่นเปิดขุมทรัพย์นะคะอันนี้เป็นเนื้องานทองเหลืองชุบเงินนะคะแต่ว่าสีมันจะแบบขุดเงานิดนึง เป็นงานจิวเวลรี่นะคะสวยงามมากๆใช่ค่ะ
นะ โอเค
ประมาณนี้
นะคะ ขออัญเชิญบารมีของพ่อปู่ศรีสุโธนาคราชนะคะ ขอให้แพ่งมาแม่นยำเราตาเห็นค่ะ
คุณคือพญานาคหนีมาเกิดไหม
ไม่ใช่ความบังเอิญนะคะ ที่คุณได้มาเลือกกองนี้ แล้วก็ไม่ใช่ความบังเอิญที่มาเจอคลิปนี้นะคะ แต่หัวข้อนี้อยากให้ฟังเหมือนนิทานนะคะสนุกสนุกนะ
อืม
คุณเป็นพญานาคหนีมาเกิดหรือไม่นะคะ5ใบนะ5ใบออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มา ดูสภาวะกันก่อนนะคะเพื่อเช็คความมั่นใจว่าใช่กล่องคุณหรือเปล่านะคะ
อืม
ใบที่1นะคะ ขึ้นคำว่า10ถ้วยค่ะ ความสุขนะคะ ได้รับการเติมเต็มนะคะ
อืม
ครอบครัว เจอครอบครัว เจออะไรที่แบบมิตรไมตรีที่ดีนะ
ใช่
ใบต่อมานะคะคุณได้ไพ่3ถ้วย มีแต่ความสุข กำลังมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นอะไรหรือเปล่านะ แล้วก็ใบต่อมานะคะ ได้ไพ่7เหรียญค่ะ ฟูมฟักนะคะ การเงินการทองนะคะ การเก็บหอมรอมริบนะคะ การ เก็บเพื่อออกดอกออกผลนะคะมีในเรื่องของการที่เราจะต้องออมเงินเพื่อใครอย่างเงี้ยแล้วก็ไปต่อมานะคะได้ไพ่โอ้โห8เหรียญเหรียญเด่นค่ะเหรียญเด่นนะคะเหรียญเด่นความสุขเด่นนะการได้รับเงินได้รับทองจากคนที่เขารักเราเรารักเขาบลาบลาบลา
ใช่ อืม
นะความสามารถจากความสามารถของเราธุรกิจไปได้ดีนะ สัมพันธภาพไปได้ดีแล้วก็ไปสุดท้ายท้ายสุดนะคะ1ไม้เท้าการเริ่มต้นใหม่โดยเฉพาะเรื่องเงินเรื่องความสัมพันธ์ก็ใช่เหมือนกัน
อืม
นะคะคือมันเป็นแต่ในเรื่องความสุขความสมหวังอะถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าใช่รู้สึกคลิกโอเคไปรับฟังกันต่อนะคะว่าคุณเป็นพญานาคหนีมาเกิดหรือไม่จากในไพ่5ใบนี้นะคะ คุณจะสังเกตว่ามันจะมีแต่ไพ่ของความรักเนาะมันเป็นไพ่ของการเริ่มต้นใหม่เป็นไพ่ของการฟูมฟักการอดทนการบำเพ็ญ
ถูก อืม
ดังนั้น CJ ขอเล่านิทานแบบนี้ดีกว่านะคะ
อืม
ขอเล่าอยู่ในช่วงที่คุณเป็นยุคที่คุณเป็นพญานาคอะหรือชาติที่คุณเป็นพญานาคเนี่ยคุณอยู่ในครอบครัวที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ มีครอบครัวที่สมบูรณ์พูนสุขนะในบ้านเมืองนั้นนะเป็นบ้านเมืองที่คุณมีแต่คนรักแล้วก็ มีแต่ความสงบสุขอะวนไปวนมาก็สงบสุขความสุขอะไรประมาณนั้นนะมันไม่ได้มีความรู้สึกแบบว่า แย่หรืออยากจากหรืออะไรเลยแต่ด้วยความที่ ความสงบสุขนั้นอะมันเหมือนกับว่ามันเป็นอะไรที่ไม่เที่ยงแท้เหมือนเรารู้อยู่แก่ใจอะมันเกิดจากการที่ คุณได้สั่งสมบุญบารมีถึงขั้นหนึ่งแล้วอะคุณเลย มันเป็นวาระละกันเรียกว่าเป็นวาระละกันที่คุณจะได้มาเกิดเป็นมนุษย์
อืม
นะคะ จิตวิญญาณ ของคุณอะมันมาจากภพที่มีความรักแล้วก็พลังที่ค่อนข้างสูงเรียกว่ามีบารมีที่ค่อนข้างสูงมากๆเลยนะ แล้วเมื่อคุณมาอยู่ในภพนี้คุณจะเจอพลังงานเดียวกันก็คือพลังงานของความเป็นพญานาคคุณจะเจอกลุ่มของคุณน่ะ คุณจะไม่ได้อยู่คนเดียวโดดเดี่ยว alone นะคะคุณจะ เจอผู้ที่มีแบบสายสัมพันธ์เดียวกันด้วยนะอันนี้นะคะ แล้วก็ คุณมีลางสังหรณ์ คุณมีญาณพิเศษ คุณมีความฝันที่มันเชื่อมโยงไป ถึงความเป็นพญานาคเหมือนมีความรักมีความผูกพันมีความคิดถึง แล้วก็ญาติพี่น้องของคุณครอบครัวของคุณอ่ะ ส่วนหนึ่งอ่ะเขาก็ยังอยู่ในภพภูมิของความเป็นพญานาค
อืม
มันเลยทำให้คุณค่อนข้างที่จะคิดถึง เฝ้าถึงชอบฟังชอบคุยชอบดูในเรื่องราวของความเป็นพญานาคชอบทำบุญด้วย เห็นรูปปั้นพญานาคแล้วรู้สึกว่า อยากดูไปนานๆถึงบางคนถึงขั้นแบบว่ามีรูปปั้นอยู่ในบ้านเลยนะบูชาพญานาคนะคะ คุณเป็นจิตวิญญาณที่ไม่ใช่จิตวิญญาณใหม่แต่เป็นจิตวิญญาณที่สั่งสมบุญบารมีมาหลายภพหลายชาติแล้วนะคะ เป็น อะไรที่ไม่ได้หนีมา ไม่ได้หนีมาเลยนะ คุณมีความตั้งใจมากๆเลยอ่ะเมื่อเป็นมนุษย์แล้วอ่ะคุณจะต้อง มาบำเพ็ญต่อฉะนั้นชัดเจนมากในกลุ่มกองนี้นะคะก็คือการบำเพ็ญเพียรภาวนารักษาศีลนะคะแล้วก็ปกป้องพระพุทธศาสนาเหมือนกัน นะ คุณไม่ใช่ผู้ที่หนีมา ย้ำอีกรอบหนึ่งนะ คุณไม่ใช่ผู้ที่หนีมาแต่มันเป็นการมาเกิดแบบตั้งใจแล้วก็มาบำเพ็ญนั่นแหละ ดูจากไพ่10ถ้วยเริ่มเลยนะไพ่10ถ้วยกับไพ่3ถ้วยขึ้นมาไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ที่เต็มไปด้วยพลังของการสมัครใจความรักแล้วก็ความผูกพันนะ คุณมีเป้าหมายคุณไม่ได้เกิดมาแล้วแบบไม่มีเป้าหมายอะไรอย่างเงี้ยคุณไม่ได้หลบหลีกหนีจากโลกเดิมหรือชาติที่เป็นพญานาค นะคะแต่กลับกันนะคุณเลือกมาเกิด ที่นี่ เอาอีกรอบหนึ่งนะ
อืม
คุณสั่งสมบุญบารมีในชาติภพที่เป็นพญานาคเพื่อมาเกิดเป็นมนุษย์นั่นแหละ
โอเค
และได้รับการสนับสนุนจากครอบครัว
อืม
ของคุณอย่างเต็มที่เลย
โอเค
นะคะ ต่อมา7เหรียญขึ้นมาพร้อมกับ8เหรียญเนี่ยมันบ่งบอกถึงอะไรรู้ไหมถึงความอดทนถึงการฝึกฝนแล้วก็การ รอคอยมานานก่อนที่คุณจะมาเกิด นะไม่ได้รอจังหวะแล้วหนีมานะไม่ได้หนีมานะคะ บารมีของคุณมันถึงแล้วคุณถึงได้มาเกิดได้เพราะว่าอะไรมันไม่มีไพ่แนวที่แบบ หลบหนีแล้วก็การเลี่ยงกรรม
อืม
การความสับสนไม่มีเลยอะไม่มีเลยดังนั้นระบุได้ 100% ว่า มันเกิดจากบุญบารมีของคุณเนี่ยแหละ ความพยายามของคุณเนี่ยแหละแล้วคุณก็ได้มาเกิดอย่าง ตามอย่างดังใจสมปรารถนาเลย เพื่อมาพัฒนาตัวเองต่อนะคะ ต่อมาไพ่หนึ่งไม้เท้าแสดงถึงอะไรมันเป็นไพ่ของการเริ่มต้นจุดเริ่มต้นที่มาแบบมีพลังงานที่สูงคุณถึงได้มีญาณสัมผัสมีซิกเซนส์มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ นะคะ คุณ ตัดสินใจ ด้วยตัวเองที่จะสละ จากภพนั้น เพื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ด้วยเหตุผล ทางธรรมะ นะคะ แล้วก็การชดใช้วิบากกรรมเพื่อ นิพพาน
อืมสุดยอด
นะคะ นะ ดังนั้นเมื่อคุณได้มาฟังแล้วว่า ถ้าคุณตื่นรู้ว่า อยากให้คุณได้เริ่มแล้วนะเริ่มเข้ามาในเรื่องของการภาวนา ภาวนาอย่างจริงจัง ก็คือ การทำสมาธิ การ ไม่ใช่แค่ทำทาน
ใช่
แต่มันเป็นการเจริญสติและปัญญา
อืม
เพื่อจะมีพลังในการหลุดพ้นตื่นรู้เห็นถึงความจริง เมื่อคุณเห็นถึงความจริงคุณก็ไม่หลงอยู่ใน วัฏสงสารนี้แล้ว
ถูกต้อง
นะคะ โอเค เป้าหมายนี้คือเป้าหมายของคุณนะคะ
อืม
ก็ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะก็จบแล้วนะสำหรับกองไพ่กองที่2นะคะขอฝากเพื่อนๆฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม Channel RuneStone ฝากกดแชร์เป็นธรรมทานนะคะแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆการติดตามทุกๆกำลังใจแล้วก็ทุกๆคอมเมนต์เลยนะถ้าใครสนใจอยากบูชาเครื่องรางหรือต้องการสอบถามข้อมูลทัก Inbox Page Facebook RuneStone ได้เลยนะมีแปะลิงก์เพจไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ CJ และเพื่อนก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ